อธิบายอุปกรณ์เครื่องย้ำผ้าเบรกฟลาสลี่ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการทำงานของเครื่องย้ำผ้าเบรกฟลาสลี่ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่ามีอะไรให้บ้างครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือหัวย้ำผ้าเบรกและฐานรองรีเวส มีให้ สาม ขนาด ลูกค้าสามารถเลือกใช้ตามขนาดรูผ้าเบรกได้เลยครับ ต่อมาเป็นแป้นเหยียบใช้สำหรับอัดแรงดันเพื่อย้ำรีเวสทำให้ผ้าเบรกกับฝักเบรกยึดแนบสนิทกันและเตรียมพร้อมนำไปใช้งานติดตั้งกับจานเบรก สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างก่อนใช้งานจริง คือน้ำมันไฮดรอลิก ค่ามาตรฐานจากโรงงานผู้ผลิตกำหนดเบอร์ สี่หก เราจะใช้ประมาณ แปดถึงสิบ ลิตร สำหรับเบอร์น้ำมันไฮดรอลิก เราสามารถปรับเพิ่มเบอร์ให้สูงขึ้นได้ตามการใช้งานจริงได้เลยครับ สำหรับขั้นตอนการปฏิบัติงาน ก่อนใช้งานเครื่องย้ำผ้าเบรกฟลาสลี่ เราต้องเติมน้ำมันไฮดรอลิก โดยจะมีจุดเติมจะอยู่ด้านบน จากนั้นหมุนฝาออกแล้วเติมน้ำมันไฮดรอลิกที่เตรียมไว้ได้เลย ขณะเติมน้ำมันไฮดรอลิกให้เช็คเกจน้ำมันไปด้วย โดยระดับน้ำมันไฮดรอลิกต้องอยู่ในระดับตัวเลขด้านบนสุดครับ เมื่อเติมน้ำมันไฮดรอลิกเสร็จแล้วให้นำหัวย้ำผ้าเบรกและฐานรองรีเวสประกอบเข้ากับตัวเครื่อง โดยเลือกขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานของรูผ้าเบรก เมื่อทำตามขั้นตอนดังที่กล่าวมาข้างต้นเสร็จแล้ว เราไปเปิดสวิตช์เครื่องย้ำผ้าเบรกฟลาสลี่ เตรียมพร้อมย้ำผ้าเบรกกันได้เลย ก่อนย้ำผ้าเบรก เรามาตั้งระดับระยะกดของหัวย้ำผ้าเบรกกับรีเวสกันก่อนนะครับ สังเกตหน้าจอด้านหน้าของตัวเครื่อง จะมีปุ่มบวก และปุ่ม Z กดปุ่มบวก หัวย้ำจะขยับลงมาเข้ามาใกล้ผ้าเบรก กด Z หัวย้ำขยับออกห่างผ้าเบรก ให้ปรับตั้งค่าตามความเหมาะสมได้เลย จากนั้นเรามาตั้งค่าแรงดัน เพื่อให้เครื่องย้ำผ้าเบรกมีประสิทธิภาพสูงสุดในขณะย้ำรีเวสเพื่อทำให้ผ้าเบรกกับฝักเบรกประกบแนบสนิทเข้าด้วยกัน โดยการปรับค่าแรงดันให้เหยียบแป้นสวิตช์เท้าค้างไว้ จากนั้นให้ปรับหมุนค่าแรงดันตัวบน หากหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่าแรงดันจะลดลง ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาค่าแรงดันจะเพิ่มขึ้น ในขณะที่ทำการหมุนให้สังเกตเกจวัดด้านหน้า โดยให้ปรับตั้งตัวเลขประมาณ ห้าถึงหก เมกะปาสคาลสำหรับรีเวสเหล็ก และ สามถึงสี่ เมกะปาสคาลสำหรับรีเวสอลูมิเนียม เมื่อได้ค่าเมกะปาสคาลที่ต้องการแล้ว ให้หมุนแหวนล็อกตัวล่างเพื่อทำการล็อกค่าแรงดันครับ ขั้นตอนสุดท้าย เรามาย้ำผ้าเบรกฟลาสลี่กันได้เลยครับ ในขณะที่ทำการย้ำเห็นไหมครับว่า ถ้าเรามีเครื่องย้ำผ้าเบรกที่ได้มาตรฐานงานที่ออกมาจากความสวยงาม ที่สำคัญมีความรวดเร็ว และแม่นยำสูง ไม่ว่าจะย้ำกี่ครั้งก็ได้มาตรฐานเดียวกันครับ